ที่นี่คือมุมลับของจันทบุรี และทั้งหมดนี้ผมมาด้วยงบเพียงหนึ่งใบแดง
ยำกุ้งสดปลาร้ายั่วๆค่ะ
ในขณะที่ผมกำลังนั่งทำงานอยู่ ผมก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่า ถ้าวันนี้เรามีเงินอยู่แค่หนึ่งร้อยเนี่ย เราจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างของจันทบุรี
สวัสดีครับ อยู่กับไก่จะพาไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะครับ ก็ลองตามคลิปผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะไปที่ไหนกันบ้าง
จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวติดชายทะเลค่อนข้างที่เยอะพอสมควร ซึ่งผมก็จะพาทุกๆคนไปที่นั่น กับงบที่ผมตั้งลอยๆไว้หนึ่งร้อยบาท ซึ่งก็น่าจะเอาไปเติมน้ำมันก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการเดินทางในครั้งนี้ สถานที่แรกที่ผมพาทุกๆคนมานะครับ ก็คือสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรเก้า ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ ยังไม่ได้เปิดแบบเป็นทางการนะ น่าจะเป็นช่วงประมาณปีหน้าโดยอาณาบริเวณของที่นี่นะครับ ก็อยู่ประมาณร่วมๆพันไร่ด้วยกัน ซึ่งที่นี่นะครับก็จะมีหอคอยอยู่ทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดแรกที่ผมจะพาทุกๆคนขึ้นไปดูนะฮะจุดนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นวิวโดยรอบของสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดเลยจากจุดชมวิวตรงนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นสะพานแหลมสิงห์ ซึ่งตรงนั้นแหละที่ผมจะไปเป็นจุดที่สอง ผมขี่มอเตอร์ไซค์ตัดผ่านเส้นทางบางสะเก้า ซึ่งเส้นทางสายนี้นะครับเป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆสายหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสก็ลองแวะเข้ามาวิ่งเส้นนี้ดูนะครับ ขี่รถมาได้ไม่นานนะครับ ผมก็เดินทางมาถึงที่แหลมสิงห์ ซึ่งเกาะที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้านี้ก็คือเกาะจุฬา ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะฮะ น้ำทะเลของที่อำเภอแหลมสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะใสเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาที่นี่นะครับ ก็มาแวะเวียนได้นะ มานั่งชมวิวทะเลกว้างๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆ เจ้าสกูปปี้ไอคันนี้นะฮะ ก็อยู่กับผมมาหลายปีแล้วเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นรถที่ใช้ง่ายนะ แล้วก็มีความประหยัด เพราะว่ามันเป็นระบบหัวฉีดนะ เติมน้ำมันครั้งหนึ่งก็วิ่งได้ไกลอยู่พอสมควรเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือเจ้าของอะตัวจริงอะเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะ ไอ้คันนี้มันเป็นรถของน้องสาวผมเอง เหตุผลที่ผมยังไม่อยากเปลี่ยนมอไซค์เนี่ยก็น่าจะมาจากว่าทุกครั้งที่ได้ขี่ไอ้เจ้าสกูปปี้ไอเนี่ย มันก็ทำให้นึกถึงน้องของตัวเองนะ เวลาได้ออกเดินทางไปเนี่ย มันก็เหมือนเราได้พาเขาออกไปกับเราด้วย
ตอนนี้เราก็มาถึง สะพานแหลมสิงห์ครับ โอเคครับ อ่า อันนี้คือ สะพานตากสินมหาราชนะครับ เป็นสะพานที่สวยที่สุดของจังหวัดจันทบุรีนะ ก็เป็นสะพานที่ เรียกว่าไงอะติดอันดับท็อปๆของประเทศไทยเหมือนกันนะฮะ เนี่ยวิวประมาณนี้เลย มองออกไปไกลก็จะเห็นเกาะจุฬาอยู่นู่น แล้วทางฝั่งข้างหลังผมนี่นะก็จะเป็นโบสถ์สีขาว อ่า บนสะพานนี้ก็จะมีของขาย ตรงนู้นมีหมึกช็อตด้วย แต่ไม่กล้าไง เรายังไปอีกหลายจุด เดี๋ยวหาซื้ออะไรกินง่ายๆแถวๆนี้ก่อน มะพร้าวขายไงลุง
สามสิบบาทครับ
ลูกลูกละใช่ไหม
ครับแก้วก็เหมือนกันครับ
เอา อ๋อเหรอ งั้นเอาลูกหนึ่ง
อย่างนี้หรืออย่างลูกครับ
เอา เอาแบบแก้วก็ได้ กินง่ายดิ
สะพานแหลมสิงห์แห่งนี้นะครับ สร้างมาก็ร่วมๆประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วด้วยกันนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการ นั่งแพเรือข้ามกันไปมานะ แต่พอสร้างสะพานแห่งนี้เสร็จนะครับ จุดนี้ก็เลยกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรีโดยปริยายไปเลย ซึ่งในช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีรถมากมายเลยนะ เอามาจอดไว้ที่บนสะพานเพื่อที่ว่าจะได้ชมวิวกันอยู่ที่นี่นะครับ จุดต่อไปที่ผมจะพาทุกๆคนไปนะฮะ ก็คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบน ตรงนี้นะครับก็จะมีจุดชมวิวลับๆอยู่จุดหนึ่ง ซึ่งมีความสวยงามมากๆ ในระหว่างการเดินทางไปนะครับ ผมก็รู้สึกว่า มันมีอีกจุดหนึ่งที่ผมจะต้องแวะนะฮะ ก็คือร้านยำชื่อดังของจังหวัดจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคือร้านอะไร
มีพัสดุมาส่งครับ
ไปไหนมาเกือบจำไม่ได้พี่ไก่
<laughs> โอเค ถึงร้านน้องน็อตแล้วนะฮะ
ไปเที่ยวไหนมา
กำลังถ่ายคลิปไปเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแวะหาอะไรกินร้านน้องน็อตแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหาที่จอดมอไซค์ก่อน
ที่นี่ก็คือร้านน็อตโตะยำปากบานนะครับ ซึ่งเป็นร้านยำเจ้าดังของจังหวัดจันทบุรีนะ
ที่ร้านน้องน็อตนี่เขาก็จะมี signature ของเขาก็คือ ยำปากบาน มีอะไรก็ไม่รู้งงนึง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นยำ signature ของเขานะยำปากบานนะ แต่ว่าผมคงจะสั่งไม่ไหวอ่ะ เพราะว่า อุ้ยมันอภิมหาอลังการ ของยำมากๆเลยนะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> อ่ะ ยำกุ้งสดปลาร้าเอาอย่างเดียว เดี๋ยวกินไม่หมด
ที่นี่หรือกลับบ้านพี่ไก่
กินนี่แหละ
ได้
กินนี่
กุ้งสดปลาร้านึ่มกุ้งสดปลาร้าอันนี้มะนาวนะคะ น้ำเชื่อม ปลาร้าจ้า
นี่เลย
แล้วก็กุ้งแห้งปั่นนะคะ
อืม วันวันนี้วันนี้มาไม่เจอน้องน็อตแบบว่าเขา แต่งองค์ทรงเครื่องนะ
แต่งหน้าไม่ติดนี่เอาเครื่องสำอางออกมาแล้วไป
อ๋อ
ไปตากแดดตกปลามาหน้าแต่งไม่ติดเลย
เออ
สูตรกุ้งเนาะโอ๊ะโอ๊ะนี่ก็กุ้งหนู
อืม
พี่ต้นช็อตฟัด ยำกุ้งสดปลาร้ายั่วๆค่ะ
โอ้ แจ่มๆเลย ครับ
ทำไหมเปล่า
จำได้ที่มาตรงนู้น
อ่าสวัสดีครับ
จำได้ตรงนู้นหน้าหน้าบ้าน
ใช่ใช่
อ่าที่ที่ที่ลองไปตองพี่นะอ่าจำได้
<laughs> มาถ่าย
วัตถุดิบที่น้องน็อตคัดสรรมานะครับ แต่ละอย่างก็จะอยู่ในจังหวัดจันทบุรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสดความใหม่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ตามภาพเลยครับ
แซ่บมาก นั่งๆอยู่ ก็เอานี้มาให้อีก ปลาอินทรีปลาอินทรี จะกินหมดไหมเนี่ยโอ้โห
น้องน็อตเขาน่าจะเห็นผมสั่งเมนูแค่เมนูเดียวนะ น้องน็อตเขาก็เลยจัดปลาอินทรีแดดเดียวมาให้ชุดหนึ่งนะครับ
จะกินหมดไหมเนี่ย
เมนูอร่อยๆมื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจน้องน็อตมากๆเลยนะครับ
ป่ะเดี๋ยวพี่ไปก่อนครับน้องน็อต
บ๊ายบาย
แล้วมีโอกาสเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เรียบร้อย ป่ะ เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งต่อ เดี๋ยวไม่ทัน
ขี่ออกมาจากร้านน้องน็อตได้ไม่นานนะฮะ เราก็จะมาถึงที่สะพานปากน้ำแขมหนู ซึ่งเป็นสะพานที่สวยติดอันดับต้นๆของจังหวัดจันทบุรีเช่นกัน
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวกัน มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับลานหินสีชมพู อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วก็จะมีหินสีชมพูนะครับอ่ะไปขึ้นไปดูกัน คือพื้นที่ของ จังหวัดจันทบุรี มันก็จะเป็นเนินๆเขาๆอย่างนี้แหละมันก็มีความเป็นธรรมชาติสูงอยู่ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เท เป็นทางคอนกรีตให้มา <laughs> เนี่ยครับ <laughs> ก็มีนักท่องเที่ยวมาแบบนี้ครับเรื่อยๆ อ๋อ เนี่ย ถอดเสื้ ร้อน โฟกัสบอกว่า ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตรงเนี้ยถ้าเดินไปอีกหน่อยนึงอ่ะก็จะเจอลานหินสีชมพูซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสัก สองสามร้อยเมตรนั่นแหละ แต่ผมคิดว่า ตรงนั้นอ่ะเพื่อนๆ น่าจะเห็นกันชินตาแล้ว อาจจะยังไม่เห็นมุมนี้เนาะ มุมนี้สวยมากเลยฮะ เป็นจุดชมวิวของที่นี่นะครับ มองเห็นทะเลแบบกว้างๆเลยนะ
จุดชมวิวตรงนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าจุดชมวิวเขาบ่อเตย ซึ่งถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี จนมีนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับ ให้ฉายาตรงนี้ว่ามันคือแหลมพรหมเทพของจันทบุรี
โอเคครับ ก็จบกันไป กับคลิป หนึ่งร้อย บาทกับ Honda Scoopy i นะ ว่าเที่ยวในจันทบุรีที่ไหนได้บ้างนะ ก็ที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปนี่แหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ มาตามรอยผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวกลับก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับช่อง Japapainai นะครับ สวัสดีครับ